สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบสอง เมษายน หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ ก็มาเริ่มกันที่เซตนะ ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ก็เด้งขึ้นมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ก็ขอให้เขายืนให้ได้นะครับ ถ้ายืนได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับ แต่ว่าถ้ายืนไม่ได้เนี่ย มีโอกาสลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ หุ้นตัวแรกที่เราจะมาดูกันก็คือ HANA นะครับ ตัวนี้พยายามเบรกนะครับที่แนวต้าน ห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ แต่ว่ายังเบรกไม่ได้นะ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็มีโอกาสไปต่อที่ หกสิบเจ็ดจุดสองห้า เจ็ดสิบเก้า นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ที่ ห้าสิบสี่จุดสองห้า นะครับ ตัวถัดไป OR ไม่สนใจนะครับ sideway เสียเวลานะครับ COM7 คนที่มีของถือต่อไปวาง stop loss ที่ หกสิบห้า บาทนะครับ แนวถัดไปคือมีแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสองห้า แปดสิบสี่จุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวถัดไป SAWAD เป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ อยู่ในกรอบ แปดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ถึง แปดสิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ แปดสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับ ตัวถัดไป BCH นะครับ ก็สองเขียว นะ สองเขียวนะครับ รู้กันอยู่ how to do นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สิบห้า บาทนะครับ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สิบหกบาทหกสิบสตางค์ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ สิบแปดบาทห้าสิบ นะครับ ตัวถัดไป PTT นะครับ เป็นแนวโน้มขาลงแล้วนะครับ หลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ไม่สนใจนะครับ ไม่เทรดด้วยนะ เพราะว่าหุ้นที่อยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ไม่สนใจนะครับ ตัวถัดไป DELTA นะ ก็มาคอเคลียร์ที่ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ เป็นแนวโน้ม sideway ในกรอบ สองร้อยแปดสิบหก ถึง สี่ร้อยหก นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สองร้อยแปดสิบหก นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีของก็รอให้มันยืนเหนือได้แบบแข็งๆก่อนแล้วกันนะ ตัวถัดไป STGT เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ที่ สี่สิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสองห้า แล้วก็ ห้าสิบจุดเจ็ดห้า นะครับ ตัวถัดไป BDMS อ่า เป็น sideway นะ อยู่ในกรอบ สิบเก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ถึง ยี่สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ ก็ถ้าเขาทำ high นี่ก็เป็นสองเขียวนะ ถ้าสองเขียวนี่ก็ อืม แนวถัดไปนะครับ แนวต้านถัดไปคือ ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ตัวสุดท้าย เอส ซี ซี นะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เบรกแนวต้านสำคัญไปแล้วนะครับ ก็คือ ร้อย สี่ร้อยสอง นะครับ ถ้ายังยืนเหนือได้อีกก็มีโอกาสไปต่อ สี่ร้อยสิบแปด สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นะครับ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับ Most Active สิบ อันดับนะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับเจอกัน Money Better สวัสดีครับ